เมื่อเราต้องอยู่บ้านกันมากขึ้น พื้นที่ความเป็นส่วนตัวก็หายไป คุณยิ่งต้องมีกำแพงกับคนรักมากขึ้น กำแพงแห่งความรักเป็นกำแพง
กั้นห้องตรงไหนดีครับ ติดแอร์และอื่นๆด้วยเลยไหมครับ
ถามภรรยาผมเลยครับ
มาค่ะ เถิบเข้าไปอีกค่ะ อีกค่ะ อีกนิดนึงค่ะ
เมื่อพื้นที่ลงตัว ความรักก็ลงตัว
ยิ่งอยู่บ้าน ยิ่งรู้ว่าบ้านต้องการอะไร โฮมโปรคือคำตอบ
ครีมกันแดดต้อง KA KAUV Whitening Soft Cream รู้สึกบาง <laughs> เบา ซึมเร็วอะบาง เบา เอาอยู่ กันแดดต้อง KAUV Whitening Soft Cream ที่7
เนสกาแฟอเมริกาโน่ผสมอาราบิก้าคั่วบดละเอียด ชงง่ายละลายได้ในน้ำเย็น หอมเข้มเนสกาแฟอเมริกาโน่
รู้มะมิสทีนมียาสีฟันสมุนไพรสกัด ใช้แค่นิดเดียว ฟันสะอาดวิบวับหอม กลิ่นสมุนไพร ขายดีกว่า 3 ล้านชิ้น
ยาสีฟันสมุนไพรสกัดมิสทีน
ฝุ่นควันและ PM 2.5 ถ้าไม่ผงพิษมัน ดูดิ
โดฟสูตรใหม่ Detox Nourishment เนื้อแชมพูใสที่มี micellar และ Pink Salt Moisture ผสานพลัง Detox สิ่งสกปรกและความมัน บำรุงให้ผมนุ่มไม่มัน Detox ช่วยคุมมัน ผมนุ่มข้ามวัน
ทุกเช้าดื่มไมโล เจอบทเรียนใหม่ แม่เลือกไมโลที่มีมอลต์นมโกโก้พร้อมให้พลังงาน กับความท้าทายใหม่ๆทุกวัน มุ่งมั่นสู่ความสำเร็จดื่มไมโล
ผลิตภัณฑ์ซักผ้า Essence ทุกชนิด ซักสะอาด มั่นใจด้วย Anti-Bac ช่วยป้องกันคราบสกปรก ยิ่งซักสะอาด ยิ่งมั่นใจต้อง Essence
เพื่อผิวดูใสดุจคริสตัล ยิ่งล้ำลึก ยิ่งได้ผลล้ำกว่า
L'Oreal Paris Revitalift Crystal Micro Essence บางเบา ซึมซาบล้ำลึกสู่ชั้นผิว พลัง Salicylic Acid รูขุมขนดูเล็กลง
รู้สึกผิวดูใสล้ำดุจคริสตัลใน 7 วัน
L'Oreal Paris Revitalift Crystal Micro Essence
เพราะเราคู่ควร
ถึงเวลาเรียนแล้วลูก
การเล่นแบบที่เขาชอบคือการเรียนรู้ที่ดี ดีมอลมีวิตามิน B12 และมอลต์สกัดจากข้าวบาเล่งอก ยิ่งเล่น ยิ่งเรียนรู้ยิ่งดี ดีมอล
เคล็ดไม่ลับเผยความดูดีของคุณผู้ชายกับ Power Smart แบตเตอเลี่ยนไร้สายเซ็ตแบตเตอเลี่ยนที่ให้คุณเปิดร้านตัดผมได้ที่บ้านของคุณเอง Power Smart แบตเตอเลี่ยนไร้สาย ให้คุณสามารถปรับระดับความยาวของเส้นผมได้ 10 ระดับ หมดกังวลกับสายไฟระโยงระยาง เพราะ Power Smart เป็นแบตเตอเลี่ยนที่ทำงานแบบไร้สาย Power Smart ยังเป็นแบตเตอเลี่ยนหัวสแตนเลสจึงมีความคมกริบไม่บาดมือ ยังมีคุณสมบัติกันน้ำและมีน้ำหนักเบา มาในขนาดกระทัดรัดดีไซน์ให้จับได้ถนัดมือ สะดวกแบบนี้จึงเหมาะกับมือใหม่ที่เริ่มหัดตัดก็ใช้ได้ หรือช่างตัดผมมือโปรก็ใช้ดี ไม่ว่าทรงผมแบบไหนก็ทำได้ง่ายๆ ที่บ้านของคุณเอง
ปกติหนูไม่เคยตัดผมมาก่อนเลย แล้วคือหนูมาเจอปัตตาเลี่ยนของ Power Smart อ่ะ คือมันตอบโจทย์ให้หนูได้ดีมากคือ 1. มันเบา แล้ว 2 คือมันไร้สาย 3 คือมันฟันมันคมและมันปรับฟันรองได้ถึง 10 ระดับ พอเวลาที่ตัดไป เฮ้ยมันได้อ่ะ
ทีวีไดเรกให้คุณเป็นเจ้าของ Power Smart แบตเตอเลี่ยนไร้สายที่มาพร้อมหวีรองตัดถึง 2 ขนาด พร้อมแปรงทำความสะอาด และผ้าคลุมตัดผมทั้งเซตนี้ปกติราคา 1,990 บาท แต่เราให้คุณเป็นเจ้าของได้ ในราคาพิเศษเพียง 1,090 บาท เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าหากคุณโทรเข้ามาเป็น 80 สายแรก คุณยังจะได้รับไดร์เป่าผม มูลค่า 690 บาท 1 ชิ้น เซ็ตอุปกรณ์นวดหน้า มูลค่า 690 บาท 1 เซต เซตหวีจัดแต่งทรงผม 10 ชิ้น มูลค่า 290 บาท 1 เซต และผ้าเช็ดผมแห้งเร็วคลาสี มูลค่า 390 บาทอีก 1 ผืน ปกติทั้งหมดนี้มูลค่ารวม 4,050 บาท แต่คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาพิเศษเพียง 1,090 บาทเท่านั้น รีบโทรด่วนหาเราตอนนี้ที่ 02 666 9555 ย้ำ 02 666 9555 และอย่าลืม add ไลน์ทีวีไดเรก @tvdirect กันด้วยนะครับ ทีวีไดเรกชีวิตดีๆ มีได้ทุกวัน
พลังแห่งมนต์เสน่ห์ พลังแห่งความหอม แป้งเย็นเภสัชกลิ่นหอมเกินห้ามใจ
คุณต้องล้างมือบ่อยแค่ไหน เมื่อกดลิฟต์ เมื่อรับพัสดุก่อนทานอาหาร เมื่อกลับถึงบ้าน ยิ่งล้างบ่อย มือคุณอาจยิ่งแห้งแตก อาจเพิ่มความเสี่ยงต่อแบคทีเรีย ทาครีมทุกครั้งหลังล้างมือ ดูแลมือตัวเองด้วยวาสลีน
อุปสรรคมีไว้ให้ปีนข้าม เสริมด้วย HiQ One Plus Super Gold ที่มีซินไบโอติกและ DHA เพื่อพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรง ล้มแล้วรู้ก้าวข้ามอุปสรรคด้วยตัวเอง HiQ One Plus Super Gold
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีการเปิดภาคเรียนวันแรกในวันนี้ว่า กระทรวงศึกษาธิการได้มีการชี้แจงมาตรการต่างๆ โดยส่วนใหญ่นั้นมีความพร้อมแล้วกว่า 80% ยกเว้นในบางโรงเรียนที่อาจยังไม่พร้อมเปิด โดยเบื้องต้นได้มีการหารือแนวทางการทำระบบการเรียนใหม่ เช่นการเรียนที่บ้าน เรียนออนไลน์ และการปรับเหลื่อมเวลาโรงเรียน ซึ่งจะมีสูตรสำเร็จออกมาให้เรียน 5 วันพัก 9 วัน โดยอยู่ระหว่างการทดลองทั้งนี้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งเรื่องการปรับองค์กร ปรับบุคลากรต่างๆ ในระบบการศึกษาไทยให้มีความตื่นตัว และเพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาให้ดีมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้เชิญรับชมละครเรือนร้อยรักกันต่อเลยค่ะ
ดวลเพลงชิงทุนทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็น
ถึงที่จุดหมาย ฮะ ป้าเคจะมาหาเชยที่นี่เหรอ ถ้าตอนนี้ป้าเคเขารู้ว่าพี่ก็ตกงานป้าเคไม่มีทางยอมให้เชยอยู่นี่แน่
ต้องสร้างภาพอีกจังไหน
สุภาพบุรุษสุดซอยเจอกันทุกวันเสาร์1 ทุ่มตรงทางช่องวันนี้เริ่มดีที่จะได้กลับสู่ยุคปัจจุบัน
คุณทวด ลมแรงฝนจะตกเหมือนวันนั้นเลยคุณทวดเราไปกันเถอะ ไปเถอะคุณทวดไม่ลองไม่รู้นะ
รักแรกพบคืนนี้ 2 ทุ่ม 15
Hit that spot. Straight to the top. รวมทุกสัมผัสได้เป็นหนึ่งเดียว และก้าวไปด้วยกันหัวเว่ย Together in just one tap พบหัวเว่ยราคาสุดพิเศษ พร้อมของแถมอีกมากมาย วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้
ถ้าหากที่ฉันรักเธอมันผิด ร้ายแรงเกิน
โทษนะจ๊ะป้า ป้าเห็นผู้ชายแต่งตัวดีๆ สูงๆ